ต่อไปอาโจทาโร อากระดอตุย
<laughs> ผมฟังไม่รู้เรื่องนะบอกไว้ก่อน
สเตยเอง
ไม่รู้เรื่องแต่ผมขำ
อาบีโอ
เออ
เออก็ดอทมปันนานี่ตาจอยโกนกี่แม่มาจ่ายตัง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตคน YouTube ที่ชอบเอาเมามีสีใส่หูแล้วก็ ลงคลิปไม่เคยตรงวันนะครับ ก็อยู่กับรายการน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูก็เป็นรายการเก็บตกจากวันเสาร์มามีมนะครับที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันนั่นเองอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไปน้องธนกฤษ ให้ออกเถอะ โอเคผมเห็นเขาเล่นกันอยู่แล้วส่วนใหญ่มันจะฟะ <laughs> ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะผมว่าจุกตาย <laughs> น่าจะจุกตายเลยถ้าไข่กระทบกันแบบนี้ มาแรกก็ นะ ตรงคอนเซปต์น้องอิทธิฤทธิ์ทันไหมครับโอเคผมเห็นการตัดต่อแล้ว น่าจะตรงคอนเซปต์แถมไม่มีเสียงซะด้วย อือหือเอาแปลงเป็นเสือซะด้วย โอเคถึงไม่มีเสียงแต่ผมว่าเป็นปกได้ โคตรตรงคอนเซปต์เลยเนี่ยน้องธนลบต่อไป อาโจทาโร เอากระเดาตุย โอเคโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาคเขมร ผมรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง
ต่อไปอาโจทาโร อากระดอตุย
<laughs> ผมฟังไม่รู้เรื่องนะบอกไว้ก่อน
สเตยเอง
ไม่รู้เรื่องแต่ผมขำ
อาบีโอ
เออ
เออก็ดอทมปันนานี่ตาจอยโกนกี่แม่มาจ่ายตังอาราบานนะ อาราบานโจเซฟนะ ซีใส่จะแก่โอเงียบเลยซีใส่จะแก่ไอ้มันบานวาสเดยเตดาแต่ว่ากระดอตัวอย่างแองเนี่ยนะเจ้าจอยโกนกีมันนะเม็ดบรรจายตังอาราบาน ไอ้กระดอทมจีเจียไอ้เคลียนจอยตะปุกอาระบอกอาปราสา อาเคลียนจอยไออากะเขามัว
ผมสาบานผมฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> อาชีชินาทิพย์เอ่อขอออกรอบเก็บตกหน่อยครับพี่ชีวาสกำลังเต้นไปได้สวยแต่จบแบบเจ็บตัว ทำไมแต่ละคลิปมัน ดูเป็นหน้าปกจังแฮะแต่หน้าปกแบบนี้กูจะเหลืองไหมวะเนี่ย อืม โอเค โอเค ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่แต่ส้นตีนตอกตีนครั้งที่พันล้านไม่เชื่อขี้โม้
And you say blue. 行きましょう。
อ่า
いらっしゃいませ。こちら、温めますか？
Blue. What the f- อีหยังเดสกาเดียวนะ ผมไม่เก็ตน้องพรพิพัฒน์ครั้งแรกครับพี่ชีวัตสายทุกคลิป วันพุธไม่ใช่แล้วล่ะวันวันอื่นแล้วล่ะ อืมห้ามฉี่ โอเคแล้วเองจะฉี่ใช่ไหม อืม <laughs> โอเคมันก็ฮาแหละแต่ ก็ยัง ยังตรงคอนเซปต์อยู่ส่งครั้งที่ แปดหมื่นเก้าเก้าเก้าครับพี่ หูฟังเจ็ดสีเก้าอี้เจ็ดแสน <laughs> เอ้ยผมชอบชื่อนี้
Hey, hello.
อ่ะมีมเก่า อืม
What are you doing? It looks so much fun.
ถ้าไม่เข้าใจภาษาอังกฤษต้องไทยอินอินโปรแกรมฝึกภาษาอังกฤษรูปแบบใหม่ง่ายสะดวกประหยัดโดยอาจารย์หม่อม
โอเค ผมพยายามดูให้จบนะครับน้องๆจะได้รู้ว่ามันมาจากโฆษณาอะไร ซึ่งแต่ก่อน ถ้าเป็นแต่ก่อนนะที่บอกว่าอามีมซ้ำเนี่ยผมจะตัดจบตั้งแต่สิบห้าวิแล้วมั้ง มันเป็นโฆษณาสอนภาษาอังกฤษซึ่ง น่าจะสิบกว่าปีที่แล้วนะน้องเฟิร์สสั่งอยากกินคุกกี้รสเคฟสตรอเบอรี่ให้หนูออกเถอะไม่ได้ออกหลายคลิปแล้วนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับพี่กิฟมี เอ ไอ เนี่ยครับอย่าลืมไปติดตามพี่แกใน TikTok ด้วย แต่อะเกือบพูดพี่แกจะให้ เอ ไอ พูดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องพูดแคปชั่น
แต่งรูปยังไงก็ได้ช่วยทำให้สิงโตพ่นน้ำเข้าปากทีค่ะ
งานฟรีโอเคจบข่าว ถ้างานฟรีนี่ฮา โอ้โหโอ้โห พี่แกก็ละเอียดละเอียดเนาะ ผมทำไม่เป็นนะผมพูดแปดสิบแปดรอบแล้วผมทำไม่เป็น มันจะไม่อย่างนั้น <laughs> สมกับเป็นพี่เจมประเทศไทยนะครับสุดยอด น้องเอาอะไรมาให้พี่ดู ต้องดูด้วยนะครับพี่ วันพุธสะดุดมีม อืม น่าจะโรตี มันยังมาไม่หมด ผมเคยดูเวอร์ชั่นยาวกว่านี้ จริงไปอยู่วันพุธไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงหรือเปล่า
เมื่อชีวิตพลิกผัน นักรบมังกรต้องมาเล่นมวยปล้ำข้างถนนเพื่อเลี้ยงชีพ เพราะร้านก๋วยเตี๋ยว
มีมนี้อีกแล้วเหรอ
วันหยดหลังคารั่วอาจารย์ชิฟูติดไทโนแล้วพยักเป็นไข้หูดับสำร้ายเตี่ยของเขายังถูกจับไปทำห่านย่างเหตุนั้นอาโปจึงต้องโน้สำเภามาหากินที่เมืองไทยและได้มาเล่นมวยปล้ำที่คณะสีแหนมเขาจะชนะอุปสรรคที่น่ากลัวกว่าบันไดได้หรือไม่ร่วมติดตามชีวิตอันระทมทุกข์ของเขาในกังฟูแพนด้าห้าแพนด้าพบปะกับคณะมวยปล้ำสีแหนม
เดี๋ยว ผมมาขำตรงแผ่นป้ายโปสเตอร์นี่แหละ ก่อนหน้านี้ผมคิดว่าเฮ้ยมึงจะไม่มีภาพเคลื่อนไหวเลยเหรอมึงจะเป็นภาพแบบภาพนิ่งแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ว่าแต่ทำไมมีมกังฟูแพนด้ามัน มารัวๆเลยวะเนี่ยแปลกใจเหมือนกันนะน้องทาคุมิสูเอาอีหยังมาให้อายเบิง โอเคโอเคน้องได้ได้ได้เบิงเบิงเบิง หลวงพี่วางได้ เอาหลวงพี่ขับรถป่ะ <laughs>
เทเทระบบเบรก เทระบบ โอ้ยแม่งไก่ตัดหน้า ไก่ ไก่ตัดหน้า
อ๋อ โอเค
โอ้โห
โอเคหลวงพี่ เจ้าแกล้งคนนางหลัง <laughs> บ่ได้ทงบ่ได้เทศอย่างดอกเจ้าแกล้งข้าเจ้า ฟันปลอมหลุด เอา สั้นจัง ผมแค่เดาเองถูกเฉยน้องดนัยหวัดดีครับพี่ขอออกหน่อยนะครับไม่ได้ออกนานมาก ไม่เชื่อ
Spell fat.
อืมเอาแฟต
F A T.
อ่า F A T
Spell her.
เฮอ
H E R.
Okay, what is it together?
อ่า
Fat her.
แฟต ผมนึกนึกถึงอีกเมมหนึ่ง อยู่โอเคเดี๋ยวผมนึกก่อน
Fat her. What's so funny?
มัน
I'm saying it right.
ฟาเธอร์สิ
What is that?
Huh?
F A T H E R. What is that? What word is that?
F A T H E R?
Yeah, what is
เออแฟตเธอ
Fat.
What?
<laughs>
Well, fuck you guys. I'm getting mad. I'm serious.
Spell it out together.
F A T H E R.
What
Fat her! Stop! I'm getting really fucking upset.
เออเอาโมโหจริงแล้วนะ
F A T H E R.
เออ
Fat her!
Father
You guys are making me mad for real.
อืม
All right. Um.
What? F A T H E R.
H A R R
English.
What are you?
Fat her!
What are you to Isabel?
Daughter?
อ่าโอเค
She's my daughter.
โอเค daughter
What are you to
ถ้าแฟเธอก็เป็นเออนั่นไง
F A T H E R.
<laughs>
All right. Oh my God.
มันมีมีมคล้ายๆกันแบบนี้นะ คือมีพี่คนหนึ่งไปถาม แล้วเธอเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเลยนะ แล้วผมจำชื่อคำไม่ได้วะอืม ถ้าจำได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้นะ แต่ถ้าจำไม่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอีกสักอัน บ้านไงจะใครล่ะ น้องเอาอะไรไหมพี่ดู ไอ้หม้อทอดไร้น้ำมัน คลิปแคปชั่นไม่ออก อีกแล้วภาคเจ็ด เดี๋ยว ฉายาหม้อทอดผมยังไม่หมดไปอีกเหรอ โอ้ไม่ <laughs> โอเค ปิดฉากได้สวยงามนะครับ ชอบชอบชอบ เพราะฉะนั้น ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วก็อีกสักอัน ส่งรอบเก็บตกครับพี่ชีน้อย สิทธิ์ฟันฟาน เมื่อคุณไม่กินเส้นกับแม่ผัว อืม <laughs> แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับ เย้ ปิดฉากได้สวย ชอบ